ก็สวัสดีครับผมนะครับคนเดิมคนที่เป็นเหยื่อ V2K นะครับ ใน EP นี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับคนที่ ติดตามใน EP เนี้ย เป็น EP ที่ 9 นะครับ ก็ จะมา ตื่นรู้นะแล้วก็ ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง ของประสาทวิทยา จิตวิทยาการลวงโลกให้รู้ทันนะอีกเหมือนเดิม แต่จะเป็น ต่อนะครับ สานต่อจากเรื่องเดิมๆให้กระจ่างเข้าไปอีกนะครับว่า ใน EP ที่ 9 นี้นะครับ การถูกจิตวิทยา ลวงโลกลวงหลอกนะ จริงๆเราก็จะรู้แล้วนะเราก็มีเซนส์ในการที่จะ รู้ในสิ่งแค่มันเหมือนว่าเวลามันพูดหรือว่ามันอ้าปาก จะก่อให้เกิดอะไร ความขัดแย้งความเป็นจริงที่เราจะเข้าไปจับได้หรือไม่ได้เข้าไปเห็นหรือไม่เห็นเข้าไปค้นเจอหรือไม่เจอนะเพราะฉะนั้น วันนี้ใน EP ที่ 9 หัวข้อ ชื่อเรื่องว่า นะครับ จับผิดตัวมันเอง นะครับจับผิดตัวมันเอง นะทีนี้ไอการจับผิดตัวมันเอง มันเกิดขึ้นได้ยังไง คือ สิ่งที่เกิดขึ้นผมเคยบอกกับทุกคนแล้วนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ในตัวมันอะทั้งหมดอะนะ มันเอาไว้ทำอะไร มันรู้สึกมันคิดมันมีอารมณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในตัวมัน มัน เอาไว้พากใส่ร้าย เพียงแค่ข้อเดียว ที่มันมั่นใจแต่ตอนนี้ไม่น่าไม่มันเริ่มมันไม่น่ามั่นใจแล้วเพราะสิ่งที่มันมั่นใจอยู่ข้อเดียว เมื่อก่อนก็ได้นะ คือสิ่งที่เรียกว่า มันเข้าใจว่าเราเนี่ย ต้องรู้สึกไปแบบมัน คิดไปในแบบที่มันต้องคิด รู้สึกไปในแบบที่มันต้องรู้สึก มีอารมณ์ในแบบที่มันเป็นมันพยายามสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา เพื่อให้เราเข้าใจผิดมันหมายความว่ามันกำลัง ฝึกตัวมันเองให้กลายเป็นตัวตนใหม่หรือคนใหม่ มี อัตลักษณ์ทางด้านอุปนิสัย อารมณ์ นะความคิด แม้กระทั่งทัศนคติ ให้ก่อเกิด ในด้านลบเพราะฉะนั้นเนี่ย V2K นะครับจับผิดตัวเองอยู่ตลอดเวลาวันนี้ผมบอกเลยว่า ทุกคนเข้าใจแล้วบางส่วนที่ผมอธิบาย นะว่าทำไมมันถึงต้องพากทำไมมันถึงต้องพูด เพราะทุกๆครั้งที่มันพูดทุกๆครั้งที่มันต้องอยู่กับเราเนี่ย มันมีแรงกดดันมหาศาล กินกิจกรรม คนเราทุกคนโดยธรรมชาติโดยหลักตรรกะเนี่ย ตื่นมาต้องใช้ชีวิต ประจำวัน ในแต่ละคนเนี่ยมีชีวิตประจำวันไม่เหมือนกันแต่ V2K เขาไม่เหมือนเราอยู่แล้ว ตื่นมาต้องอะไรแรงกดดันที่ผมบอกคือนี่ไง มันอยู่กับเรา ตื่นเช้ามาต้องหาเรื่องมาใส่ร้ายเราต้องคิด ในแบบที่ไม่ควรจะคิด ต้องรู้สึกที่ไม่ควร จะต้องรู้สึก มัน บีบตัวเอง ให้อยู่ภายใต้ใน ความเลวร้าย ทางด้านความรู้สึก ทางด้านอารมณ์ เพื่อเป็นแบบฉบับ ให้กับผู้ที่มันเนี่ย เจตนาที่จะมอบให้ มันเลย ทำตัวเองอยู่แบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งที่มันทำตัวเองอยู่แบบนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าลูกฝึกฝนของมัน จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี คำตอบที่ได้คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในจิตใจของคนพวกนี้ ต้องบ่มเพาะเป็นแหล่งอนุบาลในการฝึก นะให้เกิดเรื่องราวอันเลวร้ายภายใต้ในจิตใจ ภายใต้ในความรู้สึก เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจผิด มันเลยต้องใส่ร้าย คนสองคนน่ะเรามันมาเชื่อมต่อเรา พื้นที่เป็นของเรานะแต่เรา ภายใต้ในความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเราไม่ได้มีบทบาทแสดงอะไรเราได้แต่งงงวยผมถึงบอกไงว่าในคลิปก่อนๆบอกว่า งงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ในอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดความอยากแรงกระตุ้น สิ่งนำพา ที่จะเป็นไปในเรื่องของตัวตน คือจิตวิญญาณเราเนี่ย เหมือนเราได้สัมผัสจิตวิญญาณของอีกคนหนึ่งตัวตนของอีกคนหนึ่ง แบบสมบูรณ์แบบ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ย การแสดงเรื่องราวต่างๆภายใต้ใน เจตนารมณ์ของ V2K เนี่ย สื่อให้เรา เข้าใจผิดอยู่ตลอดเวลาภายให้เราเข้าใจผิดกับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดความอยากความต้องการ นะ ทุกอัตภาพ ในที่มันเป็นอัตลักษณ์ของตัวตนของคนคนนั้นมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา โฆษณาชวนเชื่อให้เราเนี่ยเข้าใจผิดกับตัวเอง มันนะครับจับผิด ความรู้สึกมัน อะไรที่เกิดขึ้นมันจับผิดเลยเพื่อโยนมาใส่ร้ายเพื่อโยนมาใส่ร้าย เพราะสิ่งนั้นเนี่ย เรา สัมผัส ไปด้วยที่มันคือมันเข้าใจแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจับผิดความรู้สึกมันเอง มันจับผิด ความคิดมันเองมันจับผิดตัวมันเองในทุกๆศาสตร์ หวังเพื่อให้เราเชื่อ หรือเข้าใจว่าสิ่งนั้นนะเป็นของเรานะ เราเลยกลายเป็นคนที่ไร้อารมณ์โดยปริยาย เพราะไม่ได้แสดงอะไรออกมาเลย ความรู้สึกก็ไม่เกิดความคิดมันก็ไม่ได้เกิดถูกบางอย่าง สอดแทรก ใช้พื้นที่ในความคิดในความรู้สึกในอารมณ์ ของเรามันเอาตัวตนมันยกเข้ามา เพื่อให้เราเนี่ยหวังว่านี่คือของมึงนะ เห็นไหมครับ ใครกัน ที่ทรมาน ในเรื่องของความทรมานที่ทุกคนกำลังเข้าใจว่ามันทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้มันทำไม่ได้ มันทำร้ายตัวมันเอง กระตุกเนื้อตัวกระตุกหูกระตุกตา กระตุกทุกที่หายใจไม่ออก มันทำให้ตัวมันหายใจไม่ออกเรา จะได้สัมผัสในสิ่งที่เรียกว่าหายใจไม่ออกแล้วสุดท้ายหายใจออกไหมก็หายใจออก แล้วเราต้องตายไหมก็ไม่ตาย ถามว่ามันเกิดขึ้นมาว่าเป็นคำว่า ทรมาน V2K จิตวิทยาสิ่งนี้ว่า กูทรมานมึงทั้งๆที่มันทรมานตัวมันเอง และไอ้ความทรมานเหล่านี้ ก็จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนทุกคนเนี่ย ถูกปลูกฝังกับเรื่องนี้มัน V2K มันต้องปลูกฝังกับเรื่องนี้ว่ามัน เป็นผู้ที่สามารถทำสิ่งนี้ให้เกิดสภาวะต่างๆใน ตัวเราเนี่ยได้ ซึ่งหมายความว่า ลองใช้คำนี้ดูนะครับ แน่จริง ทรมานกูอีกสินะครับ เดี๋ยวทุกคนจะต้องเจอว่าเดี๋ยวมันก็จะหยิบความทรมานมันจะต้องทรมานตัวเองสุดท้ายใครเป็นคน control กันแน่ เรา ให้มันทรมานตัวเองเพื่อให้ความรู้สึกนั้นกลับมาถูกไหมแต่ V2K ไม่รู้ตัว ว่าถูกคำสั่งจิตวิทยาของเหยื่อเนี่ยกลับ โดยไม่รู้ตัว มันตั้งหน้าตั้งตาเพื่อจะขายอะไรขายฝัน โฆษณาความเชื่อว่ากูทำได้ต้องทำถ้าเราท้าปุ๊บมันต้องทำ เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งที่เราท้ามันเฮ้ยมันทำได้ใช่แต่ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ว่าสิ่งเหล่านี้ คือจิตวิทยาหรือประสาทวิทยา ที่เอาไว้สร้างความเชื่อเอาไว้หลอกเหยื่อ เอาไว้ทำให้เหยื่อเนี่ยเข้าใจผิด หรือวิกลจริตกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ในสิ่งที่เราได้สัมผัสที่เรียกว่าตัวเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ทุกเหตุการณ์ในชีวิตของเรา ในกิจกรรมของ ชีวิตประจำวันเรา มันพูดตามอะไร พูดตามเหตุการณ์ สาธยายผสมจิตวิทยาหลอกนั่นหลอกนี่ ทุกอย่างมันต้องเข้ามายุ่งเพราะอะไรรู้ไหม มัน พยายามสร้างเนื้อหาในความคิดในภวังค์ ว่าสิ่งนั้นเนี่ย มันคอยจับตาดู คอยดูคอยสอดส่องเราอยู่ตลอดเวลา ทุกวินาทีเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจว่ามันอยู่กับเราตลอดเวลาและกิจกรรมของมึงไปไหน ไปไหนอ่ะ กิจกรรมของมันไปไหนต้องตื่นมาต้องขี้ต้องเยี่ยวต้องกิน ต้องมีธุระส่วนตัวมันฉีกตัวออก นะครับ บทบาทตรงนี้ ถูกกระทำโดยที่จะไม่ให้เปิดช่องโหว่ให้เราเนี่ยได้คิดเลยว่าเฮ้ย มันยอมยังวะมันมอบยังวะแต่ผมเจอมาหมดแล้ว นะเชื่อผมเถอะ ผมพิสูจน์มาหมดแล้ว ไหนอ่ะถ้ามึงทรมานได้มึงทรมานทั้งตลอด24ดิไอหายใจตลอด24ชั่วโมงทำได้ไหม แบบนี้ไปเลย ไหนทรมานอะไรของมึงเอาออกมาเลย ทรมานกูหน่อยได้ไหมมันก็จะพูดต่างๆกันนะ เป็นชักแม่น้ำทั้งห้าสงสารเราบ้าง บทพูดดีกับเราบ้าง นะปะเหลาะเราบ้าง พวกเนี้ย สิ่งเหล่านี้คือการบดบังตัวมันเอง เพื่อให้เราเข้าใจว่ามันเนี่ย อ่อนข้อให้เรานะจริงไม่อ่ะ มันอยากฆ่าเราด้วยซ้ำ นะ มันอยากจะกินเนื้อกินเลือดกินเนื้อเราด้วยซ้ำแต่ทำไม่ได้ อุปกรณ์มันเชื่อมต่อได้ความรู้สึกนึกคิดและก็เสียง เสียงคือจุดนำ ในการนำพาในเรื่องต่างๆที่ สร้างความเชื่อ ความคิด เป็นบทที่สองหลังจากที่ว่าพูด จิตวิทยากับเหยื่อแล้วเหยื่อไม่เชื่อ ก็คิดให้เหยื่อเหยื่อก็ยังไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ในตัวเรา ไม่มีอะไรเป็นของจริงเลย มัน จะหยุดดูเราตอนไหน หาช่องว่างตรงนั้นให้เจอ เราจะได้เห็นตัวเราเฮ้ย ไม่เป็นไรเลย คนที่มีอารมณ์ก็ไม่ใช่เราคนที่มีความรู้สึกก็ไม่ใช่เราในเหตุการณ์ของเรา คนที่มีความคิดแทนเราในกิจกรรมของเราในเนื้อเรื่องของเราในชีวิตของเรา ก็ไม่ใช่เรา กลายเป็นพวกนี้แต่พวกนี้จะเว้นช่องว่าง มันไม่สามารถคือมันไม่ใช่เว้นช่องว่าง มันไม่สามารถที่จะคิดได้ตลอดรู้สึกได้ตลอด รู้สึกแย่ได้ตลอดมีอารมณ์ได้ตลอด มันมีจุดพักแต่ไอ้คำว่าจุดพักของมันเนี่ย ก็จะหาบางอย่างที่เรียกว่าจิตวิทยาเอาไว้พูด โหม วงล้อมกระหน่ำของคำภาษา ให้เราเนี่ยอยู่ใต้ภาย อยู่ภายใต้ในคำจิตวิทยาว่าเฮ้ย ถามมันเลยนะครับผมจะบอกให้ ทรมานให้กูหายใจไม่ออกหน่อยได้ไหม เอาแบบตลอดชมเอาไม่ต้องเอาทั้งวัน ขอเต็มเต็มชั่วโมงนึงเนี่ย ทำได้ปะ เห็นไหมครับ ลองไปท้าดูพวกนี้ จะเปิดช่อง จุดพักของตัวเองจุดพักของความรู้สึกทรมานของมัน มันพักตอนไหนเราจะเห็น แต่ทุกครั้งที่มันพักจะมีบทพูด นี่คือสิ่งที่จะเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวของเรา พวกนี้จะต้องจับผิดจิตวิทยาพวกนี้มันจะต้องจับผิด ตัวมันเองตลอดเวลาใส่ร้ายตลอดเวลาโหมก็นำ แต่ถ้าไม่มีเรื่องอะไรใส่ร้าย เข้าไปเลย พูดตามเหตุการณ์ของเหยื่อมันมีอยู่แค่นี้นะอันแรกเลยฟังบทสรุปของคลิปนี้นะ สิ่งแรกที่จะต้องโดนคืออันที่หนึ่งโฆษณา ชวนเชื่อทุกเรื่องให้เราเข้าใจผิดหรือเกิดวิกลจริตกับตัวเอง และสองมันจะผิดความรู้สึกนึกคิดของมันเอง แม้กระทั่งฝัน แต่ปั้นน้ำเป็นตัวนะเพื่อใส่ร้ายอันที่สามนะ พูดตามสถานการณ์ มันพูดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของเหยื่ออยู่ตลอดเวลานะ มันพูดตามสถานการณ์ของชีวิตเหยื่ออ้างว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการกระทำเหตุการณ์นั้น ต่างๆนานาและอันสุดท้ายนะครับ เสียงเนี่ยนะ ผมบอกเลยสิ่งที่จะทำลายมันได้คือเสียง ทำลายเสียงหาอะไรใส่หูนะครับ เสียงทำลายเสียง ถามว่าทำลายได้ไหมมันก็เป็นกึ่งแต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งผมให้ประมาณ 50-50 นะน้ำหนักแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ถ้าตัวที่มันจับจ้องเราหรือว่าเล่นงานเราที่ว่า คุกคีอยู่กับเรามีสองตัวอีกตัวนึงพูดอีกตัวนึงแค่ตั้งใจฟังเหมือนเราตั้งใจฟังอะไร มันก็ได้ยินอันนั้น แต่ลองคิดกลับกันดู ไอ้ตัวที่ตั้งใจฟังอีกตัวนึง ก็ได้ ต่อให้เราไม่สนใจ ไอ้เขาเรียกว่าการรับรู้ของมันอ่ะมันรับรู้อะไรเราก็ต้องรับรู้มันนั้นอันนี้เรื่องจริงอันนี้ที่แยกออกไม่ได้ นะมันอยู่ที่สองฝ่ายมันหรือเรา เรา มีสมาธิกับอะไรมันมีสมาธิกับอะไรแค่นั้นเอง แต่ถามว่าเราทำลายมันได้ไหม ได้ เพราะมันมีสองตัวมันไม่แมทกันอยู่แล้ว นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะบอกให้ทุกคนว่าการถูกจับผิด การที่มันจับผิดตัวมันเองแล้วเพื่อใส่ร้ายเรา มีแน่นอนใน4ข้อหลักๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เจอกันใหม่ใน EP หน้า ปรึกษา เรื่องอะไร อยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ